สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนเช่นเก่าเช่นเดิมนะจ๊ะกับแนวทางนะคะ แนวทางฮานอย3นอยนะคะ หรือว่าจะเป็น4นอยก็ได้นะคะ ยีนก็บอกตลอดเนาะลุ้นได้ตั้งแต่เฉพาะกิจนะคะ แต่เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ เฉพาะกิจมาบ่อยมากนะคะ เฉพาะกิจเนาะ ก็ แต่วันนี้สำหรับสูตรเจาะเนาะสูตรเจาะ2552ไม่มีนะคะ แต่เฉพาะกิจมา52นะคะ รอบพิเศษมา21เนาะ ยินเน้นให้คู่นี้นะคะ ในตารางเนาะในตารางมียินก็เลยเน้นให้คู่นี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ไปรับชมรับฟังกันต่อเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังวันที่ 11 ก็ มาสรุปวันที่ 10 กันก่อนนะคะ ว่าตัวเด่นมาหรือไม่มานะคะ ว่าแอดยีนให้เด่นตัวไหนมาบ้างเนาะ ก็3นอยก็จะมีพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ วันที่ 10 เดือน 6 ปี 64 ก็ให้เด่น 2 กับ 3 นะคะ วิ่งรูด 2 กับ 3 เนาะใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ แต่สำหรับวันนี้เนาะถ้าใครโชคดีก็ได้ 2 ไปนะคะ แต่ถ้าใครโชคไม่ดีก็เอา 3 ไปรูดก็วันนี้ก็ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนจ้ะพี่น้องจ๋าถ้าเลือกผิดตัวนี่ชีวิตเปลี่ยนจริงเลยเพราะว่าแอดยีนก็วัดใจตัวเองเหมือนกันนะคะสำหรับ2ตัวเด่น ว่าตัวไหนจะ ก็ในใจก็เด่นทั้งสองแต่วัดใจจริงๆนะคะว่าจะเลือกตัวไหนจริงๆถ้าโชคดีก็เลือกถูกตัวเนาะ ถ้าโชคไม่ดีก็คือ ผิดตัวก็คือ หลุดไปเลยนะคะ ก็วันนี้ก็โอเคอยู่เนาะตัวเจาะรอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษก็โอเคแล้วเนาะไม่ต้องตามนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มานะคะ รอบเดียวก็โอเคแล้วนะคะ ให้คู่นี้เนาะปกติก็จะเจาะให้อยู่นี่แหละพอดีในตารางมีก็เลยไม่เจาะนะจ๊ะ เลยมากันเบิ้ลให้นะคะ เบิ้ลไม่มานะคะวันนี้ ก็ได้รอบพิเศษนะคะ วันนี้3ไม่มาเนาะมาแต่2นะคะ2 2882ไม่มีจ้ะพี่น้องจ๋าเสียดายมากเลยเจาะ82ไม่ได้ นี่คู่วินเนาะอยู่ตรงกันเลยถ้าใครจับวินนะคะ 4 1 2 1 2 4 พี่น้องอยู่ใกล้ๆกันเองเนาะในตารางนะคะถ้าใครจับเนาะ ปกติยีนก็จะจับ มาอย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้แล้วก็จะมาอย่างนี้มาอย่างนี้นะคะจะจับอยู่ประมาณเนี้ย แต่จับ ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ก็เลยไม่อยากจับให้นะคะจับกันเองเนาะเผื่อใครจับแม่นดูอย่างวันนี้อยู่ติดกันเลยนะคะ4 1 2ก็24เจาะให้นะคะแต่ไม่ได้เน้นตัวให้เนาะทูนี้เจาะให้24ตรงๆนะคะมารอบ V นะคะวันนี้ก็โอเคไปอีกวันหนึ่งเนาะ หลังจากเมื่อวันที่9กัน วันที่9มาซะรอบสุดท้ายเลยนะคะก็วันนี้ก็ขอรอบแรกเนาะ แล้วก็วันต่อๆไปนะคะ ก็ขอรอบแรกรอบ2ก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ดีกว่าไม่มาเลยสักรอบนะคะ ก็ตามลุ้นต่อนะจ๊ะวันที่11นะคะ วันที่11เดือน6นะคะปี64จ้า แนวทางนะคะ ก็ยังเป็นฮานอย3นอยเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับแอดยีนเนาะ สูตรวัดใจจ้ะสูตรวัดใจก็เป็นสูตรที่น่าวัดใจนะคะสำหรับคนที่ ไม่ชอบวิ่งชอบรูดเนาะแบบสายเจาะบางวัน ยีนก็เจาะเข้าบ้างบางวันก็หลุดเหมือนกันนะคะไม่ได้แม่นทุกวันนะคะพี่น้องคะ แอดยีนก็ไม่ได้แม่นทุกวันนะจ๊ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ตารางก็จะลงให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับใครจะไปจับวิน3ตัวนะคะก็จะให้41นะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นคู่ ใครจะเอาไป ลุ้นก็ได้นะคะ30 69นะคะ แล้วก็78ก็จะยกตัวเด่นมา2ตัวนะจ๊ะ ยกตัวเด่นมา2ตัวจ้ะพี่น้องจ๋าก็ วัดใจไปเลยจ้ะ วัดใจจริงๆนะคะสำหรับ2ตัวเด่นบางวันก็มาตัวหนึ่งบางวันก็มา2ตัวบางวันไม่มาเลยสักตัวก็มีนะคะเพราะว่า ยีนจะไม่ให้เยอะให้แค่2ตัวเท่านั้นนะคะ2ตัวยังพอมีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะคะถ้าให้เยอะแล้วจะสับสนกันนะคะก็ตามได้ตั้งแต่รอบพิเศษ หรือไม่ก็ เฉพาะกิจเนาะเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP แต่ส่วนมาก พี่น้อง FC ก็ลุ้นรอบพิเศษส่วนมากเนาะ ให้เด่น9กับ7นะคะ วิ่งรูดที่9กับ7นะจ๊ะ ชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ ชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะจ๊ะก็แต่ละท่านก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ ก็สำหรับเด่น9นะคะ เด่น9ก็จะมี91นะคะ92 93นะคะ94 90นะคะ สำหรับเด่น7นะคะเด่น7ก็จะมี70 71 72 73นะคะ แล้วก็76นะคะที่สำคัญคือ อย่าลืมกันเบิ้ลนะคะ เบิ้ลพลาดไม่ได้นะคะกันเบิ้ลเนาะ ใครชอบ9ก็ตาม9นะจ๊ะใครชอบ7ก็ตาม7นะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะก็จะมี94นะคะ76 72 92นะคะ แล้วก็91นะคะ ก็จะมี71สำหรับ7997ก็อย่าพลาดนะคะพี่น้องคู่นี้นะคะ มาแล้วก็มีสิทธิ์มาอีกได้นะคะเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงเช่นเดียวกันนะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก็สำหรับท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สำหรับในตารางนะคะสามารถลุ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ ยีนอาจจะไม่ได้เน้นให้เนาะ78นะคะ ลุ้นได้ทุกคู่นะคะมีสิทธิ์ลุ้นทุกคู่นะจ๊ะ ก็แคปไว้จดไว้ได้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ